สวัสดีครับผม Get Sport Bow นะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวธนู Recurve รุ่น Topoint R3 นะครับผม ธนูตัวนี้มีความยาวถึง 66 นิ้วนะฮะ ใครที่ชอบธนูยาวๆ ใหญ่ๆเนี่ย แนะนำเลยฮะ มีน้ำหนักปอนด์อยู่ที่ 40 ปอนด์นะครับผม ตัวนี้จะไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นธนูนะครับ เพราะว่ามันจะแข็งเกินไป เราก็จะมาดูของแถมในเซตบ้างนะครับ จะมีตัวคันธนู มีลิ้มธนู มีตัวถ่วงนะฮะ มีที่วางลูก มีสายขึ้นคัน มีสายนะครับ แล้วก็มีศูนย์เล็งแบบ hunting แล้วก็มีประแจนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมา เดี๋ยวผมลืมนะครับ ลืมเลยวางไว้ข้างล่าง มี arm guard นะฮะ ธนูตัวนี้นะ เป็นธนูสำหรับจับซ้ายยิงขวา ก็คือธนูที่ คนถนัดมือขวานั่นเองนะครับผม มี arm guard โหยังดีเลยเป็นหนังจริงนะฮะ แล้วก็ ที่ใส่ลูกธนูนะฮะ คุ้มมากๆครับเซตนี้ นะครับผม เราก็จะมาเริ่มการประกอบขั้นแรกเลย จะสังเกตว่าธนูตัวเนี้ย เฮ้ย มันจะใส่ลิ้มตรงไหน แปลกนะ จะใส่ลิ้มตรงไหนใช่ไหม ตัวนี้มันจะแปลกกว่าธนูอื่นนะฮะ คือเราต้องมาใส่ลิ้มเอง ก็คือ ตัวนี้เลยฮะ มันจะมีชุดของมันนะ สังเกตบนหัวตรงนี้นะครับ อันนี้ด้ามจับ หัวตรงนี้นะ ปึ๊บ ก็คือเราใส่ นี่ฮะ งงๆหน่อย ใส่เป็นประกับแบบเนี้ย เพราะว่าเห็นไหม มันมีสำหรับที่ใส่ นะครับ เราใส่ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเรามาดู สกรูนะครับ เห็นไหม มันจะมีเหมือนเป็นแหวน ซึ่งผมก็งงว่าตอนแรก แต่พอมาเดาก็คือการประกบกันแค่นี้เอง ไม่รู้เขาจะทำมาทำไมนะฮะ ทำมาให้งง ประกบมา ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวไขเข้านะครับ นี่ครับผม เป็นตัวไขเข้า แล้วก็เหล็กเนี่ย ใส่ตรงรูให้มันตรงนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยประกอบริมนะฮะ ไขเข้าไปฮะ นะครับ หมุนให้แน่นก่อน จากนั้นใช้ประแจที่แถมให้นะฮะ หาไซส์มัน โอเค เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ใส่ลิ้มง่ายๆนะ มันก็จะงงๆหน่อยครับกับตัวนี้ โอเค จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ฮะ ต่อไปใส่อีกด้านหนึ่ง นะครับผม เราก็จะสังเกตรูตัวนี้ ประกบเข้าไป ประกบเข้าไปนะครับ ต้องทำเร็วหน่อยครับ เพราะว่าดึกแล้วครับวันนี้ ใส่ตรงรูนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไขเข้าไปเลย นะครับผม งงๆหน่อยนะฮะ รุ่นตัวนี้ มันไม่ตรงนะ เราต้องทำให้ตรงนะฮะ โอเค พอประกอบตัวนี้ได้ปุ๊บมันก็จะเร็วเลยนะ อารมณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปกติละ เพราะเรายังไม่ใส่ลิ้มนะครับผม อารมณ์จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิ้มทีหลังแล้วกัน เพราะว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้ไหนอ่าน มันก็จะบอกว่า การขึ้นสาย แบบตำแหน่งสายว่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะฮะ ก็เป็นรายละเอียดที่ดีนะฮะ เราจะไม่สนใจ จะสนใจคำพูดผม พอเราใส่ลิ้มบนกับลิ้มล่างเสร็จนะครับผม ทีนี้เราใส่ของเล็กๆน้อยๆ นี่ก็คือตัวถ่วงนะฮะ จะเห็นรูตัวนี้ นะ หมุนเข้าไปเลย ตัวถ่วงมีไว้ทำไมก็มีไว้เพื่อกันสายแล้วนะฮะ พอไม่มีตัวถ่วง พอเวลาเรายิงมันจะไม่ค่อยนิ่งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเข้าไป เป็นตัวถ่วง เป็นวัสดุทำจากยางนะฮะ พอใส่เสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราจะใส่ที่วางลูกนะฮะ จะวางลูกจะมี2ตัวนี้ เป็นเซตเดียวกัน จะมีน็อต มีหัววาง นะครับผม เดี๋ยวต้องไขตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็เลือกกุญแจเลย เราไขออกนะครับ เพื่อจะได้ยัด ที่วางลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่น่าจะพอได้แล้วนะฮะ ให้มันแหกได้ โอเคฮะ หันเข้าใส่มันสามารถปรับ ระดับได้ด้วยนะครับ ว่าใครถนัดแบบไหนแต่ผมจะ พอคร่าวๆ โอเค จากนั้นหมุนกลับเข้าไปนะ หมุนให้แน่นนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ล็อกระดับ ของตัววางลูกได้นะฮะ โอเค หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วใส่ยังไงนะฮะ ตัวนี้ จับซ้ายนะ เราเอาวางไว้ด้านขวานะครับ พาดไปตรงรูตัวนี้ จะสังเกตเห็นไหม มันจะมีรู โอเค แล้วเราทำยังไง พอมีรู นี่ ตัวน็อตที่แถมมาในเซตนะครับ ใส่เข้าไปเลยในรูนะฮะ ใส่หมุนเข้าไป หมุน เราใช้ตัวนี้ได้นะฮะ เอาตัวนี้ใหญ่ไปนะ ต้อง เอาเบอร์เล็กลง ก็สนุกดีฮะ อารมณ์เหมือนการต่อเลโก้เลยนะ เราก็วางให้มันตรงว่าตำแหน่งยิงถูกแล้วอ่ะ เราค่อยไข ไม่ยากครับ พอทำก็สนุกนะฮะ แบบเอ้ย มันได้รู้ว่ามันจะใส่ยังไง จะเป็นยังไง เหมือนต่อเลโก้ ต่อจิ๊กซอว์อะไร ว่างๆก็สนุกดี เราไขให้แน่นนะฮะ ตำแหน่งถูกแล้วไขให้แน่น โอเค ตอนนี้แน่นแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นการประกอบ ศูนย์เล็งนะฮะ นี่คือตัวจับศูนย์เล็ง นี่คือศูนย์เล็งนะครับผม แถมศูนย์เล็งตัวเนี้ย แถมไฟมาให้ด้วยนะ เป็นสำหรับสาย hunting สายล่าสัตว์เลย เป็น recurve ที่สวยมาก ทำยังไงนะฮะ เราไขตัวนี้ออกก่อน เพราะมันยึดติดเนาะ จากนั้นเราพาดนะฮะ มันจะสังเกตเป็นเหมือนหกเหลี่ยมนะฮะ เราก็ยัดใส่เข้าไป ครับผมประมาณ มันปรับได้เหมือนกันนะฮะ เหมือนมีไม้บรรทัดอยู่ ว่าเราจะเลื่อนตามความถนัดเราเลย จากนั้น หมุนเข้าเลยฮะ ใช้ประแจที่แถมมาให้ จะเป็นเบอร์นี้นะ จากสายตาผมน่าจะ เอาโอเคถูกนะครับ แล้วก็หมุนเลย หมุนเข้าไป โอเคครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ส่วนไฟติดตรงไหน จะสังเกตได้จะมีรู จะมีรูวงกลมวงกลมเนี่ย เนี่ย ถอดออกมาเลย นี่นะ ไปนะ ตอนแรกแบบหมุนยังไงก็หมุนไม่ติดงงมาก เราต้องใส่ก่อนนะ เพราะมันแข็งมาก ใส่ตัวกลมๆนี่ฮะ หมุนใส่ไปเลย หมุนปึ๊บ นี่ไฟ เห็นไหม มันจะ บิดแข็งหน่อยนะฮะ มันจะล็อกนะ จะเป็นไฟนะฮะ เห็นไหม เป็นเหมือน warm light เอาไว้ยิงตอนกลางคืนนะ มันจะเรืองแสงนะ ดีมากๆเลยนะฮะ พอปิดแล้วก็หมุนเก็บ หน้าตาของศูนย์เล็งจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองติดศูนย์เล็งก่อน จะสังเกตได้จะมี 2 รู สำหรับใส่ และอย่าเพิ่งตกใจนะ อุ้ย แล้วมันจะใส่ยังไงนี่เขาแถมมาให้นะ เป็นน็อต2ตัวนะฮะ ก่อนแรกเราถอดออกก่อนเลย เราจะมาใส่รูนี้นะ ถ้าใครอยากใส่รูแรกก็ใส่ได้นะฮะ เนี่ยอยากใส่รูนี้ก็ใส่ได้ รูนี้ก็ใส่ได้ แต่ผมจะชอบใส่เป็นรูที่2นะครับ เป็นมาตรฐาน เพราะว่ามันปรับก็ปรับไม่เหมือนกันนะฮะ การยิงสายตาคนเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการปรับการแต่งก็แล้วแต่คนนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่นะ วางตรงนี้ ผมจะใส่รู2นะ เราก็วางตรงนี้ วางให้ตรงรู เดี๋ยวผม ขออนุญาตใส่ก่อนนะ วางให้ตรงรู ปึ๊บ เดี๋ยว ผมมองไม่เห็นนะ ตอนนี้ก็มืดๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เป็นวาง แนวนอน ใส่ไม่ยากนะครับผม แล้วก็ประแจเนี่ย ตัวนี้ใหญ่ไป ดีมากที่เขาแถมเป็นชุดประแจแบบนี้มาให้นะฮะ แบบใช้ได้ยาวๆเลย เอามาไข แต่ยังไม่ต้องไขแบบ ไขสุดนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบทำให้มันตรงเลย ก็เอาน็อตอีกตัวหนึ่งฮะ ให้ตรงช่อง หมุนนะฮะ หมุนยังไม่ต้องแน่นนะ เดี๋ยวเรามาลองว่ามันจะตรงไหม ประมาณนี้ก่อน เรามาจัดนะฮะ โอเค อันนี้คือตรงพอดี พอตรงเราคิดว่าตรงแล้ว เราก็หมุนต่อให้แน่นนะฮะ เพราะว่าตอนยิงน่ะ น้ำหนักมันต้อง40 ปอนด์ ขยับแน่ๆนะ ปึ๊บ หมุนไป หน้าตาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ อย่างเงี้ย พอเปิดไฟ ก็หมุนนะฮะ ปิดก็หมุนออก โอเค ง่ายมาก ทีนี้ ขั้นตอนเกือบสุดท้าย ใส่ลิ้มนะฮะ จำไว้ว่า ธนู recurve ทุกตัวเนี่ย มันจะมี ลิ้มบอกนะฮะ ลิ้มล่าง ลิ้มบน อย่างตัวเนี้ยมี upper upper คือข้างบน อย่างนี้ low ก็คือข้างล่างนะฮะ มันก็บอกเลยเป็นตัวตรง แล้วก็ วางไว้ก่อนนะ upper นะฮะ ด้านบนนะ นี่เราไขออกก่อนนะ ที่ผมให้เป็นสุดท้าย อาจจะใส่ยากเลยครับ upper ด้านบนนะ เอาลิ้มชน ค่อยๆ เป็นอย่างนี้นะ พอมันตรงเหล็กแล้ว ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ ใช้ตัวนี้จะเร็วกว่า มันจะหลุดนะ เพราะมันมีแรงดึง40 ปอนด์ ถ้าเห็นมันเถิบๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วของธนูรุ่นนี้นะ ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ย มันทำไมเหิบ ไขก่อน ว่าแต่พูดนะฮะ ไขออกมาเลย นะครับ โอเค หลุดนะครับ ไม่เป็นไร ใส่ได้ไหม นี่นะ ใส่วางไว้ก่อน เด็กตัวนี้ให้หันเข้ากับรูนะฮะ หันเข้ารู ปึ๊บ เป็นมุกนะครับ <laughs> เริ่มเบลอแล้วฮะ เริ่มง่วงนะฮะ นี่ใส่ โอเค จากนั้น ใส่ลิ้มก่อนนะครับ ไม่งั้น ก็ไม่ถึงไหนนะ <laughs> โอเค ปึ๊บเราใส่ลิ้ม ใส่แล้วนะ เดี๋ยวเบอร์เลยฮะเมื่อกี้ กด การประกอบนะฮะโอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอย่างฮะเนี่ยโอ้ยาวมากเลยนะ ตรงนี้66 นิ้วนะฮะ ทีนี้มาดู การขึ้นสายนะฮะเป็นลำดับสุดท้าย การขึ้นสายเนี่ย ธนู recurve เนี่ยควรถอดสายไหม ควรถอดนะครับเพราะว่าธนู recurve เนี่ย มันจะไม่เหมือน compound จะมีรอกนะมีรอกในการรับแรงแต่ตัวเนี้ยจะเป็นลิ้มถ้าเราแบบแขวนเอาไว้ เป็นเวลานานลิ้มมันก็ทำงาน มันมีโอกาสที่จะหักได้หรือเสียได้นะฮะ มาดูเลย สายธนูนะฮะวิธีสังเกตนะ นี่ จะเห็นได้ว่าด้านขวาเนี่ย จะเป็นวงที่ใหญ่กว่าด้านซ้ายนะก็คือ วงที่ใหญ่กว่าจะไว้นะฮะวงที่ใหญ่กว่าจะอยู่ริมด้านบนนะฮะส่วน ที่เล็กจะอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็จะ ใช้ตัวขึ้นสายนะฮะ ก่อนแรกนะฮะเสียบไว้เลย ตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยว ไม่ใช่นะผมลืมไปแล้ว เราคล้องก่อน เราคล้องริมบนจากสายที่ใหญ่นะ เราก็ดึงลงมาเลย ดึงมา โอเค ดึงยังไงก็ได้ครับขอให้แบบ รูข้างล่างเนี่ยใส่เข้าไปได้นะ โอ้พอได้อย่างนี้นะครับ ต้องนะครับวิธีการสังเกตในการขึ้นสาย นี่ตัวนี้สายตัวใหญ่หัวใหญ่อยู่ล่าง หัวเล็กอยู่บน นะ เดี๋ยวผมคล้องดีๆก่อนไม่งั้นมันหลุดนะ ไม่ต้องใส่สุดนะครับเพราะว่ามันจะใส่ประมาณนี้ก็พอ นะครับ ก็คือการเหยียบ ดึง ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆเอาสาย เข้าไปนะฮะ เรียบร้อยนะ นี่คือ ขึ้นสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาจัดแจงว่ามันตรงไหมอย่าให้เบี้ยวนะฮะไม่งั้นลิ้มแตกได้นะ หน้าตาเป็นงี้พอขึ้นสายเสร็จ นะโหสวยมากเลยตัวนี้ เป็นธนูฮันติ้ง 40 ปอนด์ วิธีเช็คสายก็คือ ดีดไปไง ให้มันมีการยืดหยุ่น นี่ฮะ อย่าลืมนะฮะพอเวลาเรายิงนะฮะยิงธนู เมื่อไหร่นะ ใช้ตัวเนี้ยใช้แว็กที่แถมไปให้อะ ทาสายนะครับเพื่อจะทำให้สายเหนียวติดกันไม่แตกถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยสายแตกได้ เราก็จะมาลองทดสอบง่ายๆแต่ผมจะไม่ง้างสุดนะ อันนี้คือประกอบเสร็จละ เวลาเราใส่ลูกนะฮะตัวแปลกๆตัวนี้ ใส่ไว้ข้างบนนะมาเลย การยิงเนี่ยไม่ใช่ทำนี้นะสายตีเราจะคีบเอา นี่ฮะ นะครับผม ยิงไปแล้วฮะแรงมากนะครับผม วันนี้นะครับ ทาง Get Sport Bow ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ